อันนี้เต้นเต้นเต้นอย่างเงี้ยนะ
ไม่มีเต้นสองเต้นค่ะ
เธอบ้าง
อ่าอ่า
เต้นคนหนึ่งเต้นร้านอาหารก็อยู่โรงพักและอีเต้นระบำตรงหน้าลิฟต์ก็อยู่น่าจะอยู่โรงพักแล้วอยู่โรงพยาบาลก็ไม่รู้ว่าเจ็บนะ
อืมอืม
ก็อาจจะวัด
ไม่รู้นะเดี๋ยวจะย้อนกลับมาตรงนี้อีกทีขออนุญาตกลับมาตรงนี้นิดนึงปิงลี่ คือคุณเองก็เป็นอีกหนึ่งรู้จักกันมาก่อนไหม
ชอบแม่ติดตามแม่เขาค่ะ
ติดตามแม่
ใช่ค่ะเคยเจอกันแค่สองครั้งแล้ว
แต่ แต่ไม่เคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม
ไม่ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเจอนี่คือครั้งแรกที่เจอ
ตอนมันเกิดเรื่องแรกเขาก็มาแล้วค่ะ
อ๋อเจอวันนั้นเจอวันนั้นวันนั้นที่เจอกันหน้าเจอหน้ากัน
เจอที่สอนอแป๊บเดียวค่ะ
ที่สอนอแต่ไปเจอที่
ทำไมเจอ
เจอที่ดีๆซะด้วยเจอที่สอนอปิงลี่วันนั้นเราไปทราบข่าวเรื่องนี้ได้ยังไง
น้องพวกน้องๆก็แท็กกันมาเต็มไปหมดเลยค่ะว่า
อ่า
ตอนนั้นปิงก็ไม่ได้คิดปิงคิดว่าคิดมานานมากแล้ว แล้วก็แบบ
ไม่ใช่คือเป็นเหตุเกิดเหตุจริงๆเร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็มาเห็นข่าวอีกทีนึงคือ มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยอ่ะ ก็เลยแบบว่า เออหยิบป้าย
งานนี้ให้ช้อนมานะไม่ให้เว้ย
เลย ได้
ดีจัง
อืม อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นพอไปเห็นเสร็จมันเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์
ตอนที่ปิงไปอ่ะหน้าโรงแรมอ่ะกระเทยแยกกันไปแบบเกือบหมดแล้วอะค่ะ
อืม
จนฝั่งนั้นมันชะล่าใจมันเลยลงมา
ครับนี่คือตอนที่คุณไลฟ์ถูกไหม
ไม่ไม่ได้ไรค่ะโหกล้องเป็นแสน
อืมเป็นเป็นนี่เป็นคนอื่นเป็นคนอื่นไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะปิงไปพอปิงไปถึงปุ๊บอีปิงคนที่ใส่เสื้อกล้าม
อ่า
ดำเป็นระบำใช่ แต่จริงๆมันน่าจะเคลียร์กันเนาะว่ามึงเมื่อวานมึงตบมึงลงไปสิอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
เพราะว่าคนที่โดนอ่ะเป็นคนอีตัวหนักๆทั้งนั้นเลยสามคนที่โดนเนาะ
ตอนตอนตอนปิงไปนั้นคนประมาณกี่คนนะ
ตก